สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง YouTube ช่อง one พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 4/7/68 นะครับ สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะครับสำหรับตารางตัวเลข ส่วนเลขวิ่งรูดก็เข้าไปที่หลักวิ่งรูด 6 นะครับ ออก 2 ออก 06 นะครับ สำหรับช่อง YouTube one พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ วันนี้ก็เป็นหวยลาวพัฒนาประจำวันศุกร์นะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็รู้สึกว่าชุด 2 ตัวจะหลุดไปนะครับ ก็จะเข้าเพียงแค่เลขวิ่งรูดนะครับ ก็มาตามลุ้นต่อนะครับ ในวันที่ 4/7/68 นี้ ตัวเลขจะเข้าหรือไม่นะครับ ก็มาดูสถิติผลหวยลาวที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมาให้ดูนะครับ 20/6/68 ออก 341056 23/6/68 ออก 221126 25/6/68 ออก 163228 27/6/68 ออก 644787 30/6/68 ออก 625673 2/7/68 ออก 102206 นะครับ ส่วนวันที่ 4/7/68 ก็รอผลออกนะครับ ในช่วงนี้ ก็จะมาเลขเบิ้ลและเลขพี่น้องนะครับ ที่มาบ่อยสำหรับสถิติผลหวยลาว ก็มารอลุ้นผลนะครับ วันที่ 4 ว่าตัวเลขจะมาตามสูตรหรือไม่นะครับ ก็คิดคำนวณตัวเลขมาให้ได้รับชมเพื่อเป็นแนวทาง รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ต่อไปก็มาดูตารางตัวเลขและก็เลขนอกตาราง ประจำงวดวันที่ 4/7/68 นะครับ เลขนอกตารางก็มีเลข 4 เลข 5 เลข 9 จับเป็นคู่ชุดวินก็เป็น 45 49 59 ถ้ามาเบิ้ลก็เป็น 44 55 99 นะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งนอกตารางนะครับก็ให้ไปที่0ให้04 05ออก06นะครับ ก็ใช้ไปเลขวิ่งได้นะครับใครชอบเลขวิ่งนอกตารางนะครับมี4มี5มี9นะครับ ส่วนเลขวิ่งในตารางก็มีเลข6เลข3เลข0ก็มาประกบคู่กับสีเหลือง เลข8เลข7เลข1เลข2เลขวิ่งรูดก็มีเลข6เลข3เลข0นะครับ วันที่ 4/7/68 ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่ ซึ่งทางช่องเราก็จะจับเป็นคู่ชุดสีน้ำเงินประกบสีส้มนะครับตามตารางตัวเลข ก็จัดเป็นคู่ชุด2ตัว3ตัว4ตัวตามลำดับนะครับ ต่อไปก็ มาดูการจับเป็นคู่ชุดนะครับ เลขวิ่ง6 3 0นะครับ ก็มาเริ่มที่หลัก0ก็ไล่ตั้งแต่00ถึง09นะครับ00 01 02 03 04 05 06 07 08 09นะครับ ก็ตัดมาเหลือ4คู่ชุดก็คือ03 07 08 02ก็ตัดให้เหลือน้อยตัวลงไปก็ไปที่03แล้วก็08ก็เป็นแนวทางตามตารางตัวเลขเล็กจับเป็นคู่ชุด2ตัวนะครับ ซึ่งตัวเลขก็ยังไม่เข้านะครับในสัปดาห์นี้ ก็จะเข้าเพียงเลขวิ่งรูดนะครับ วันจันทร์วันพุธก็เข้าเพียงแค่เลขวิ่งรูดนะครับ วันที่ 4/7/68 ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทาง เพียงเท่านั้น ต่อไปก็เป็นหลัก3หลัก3ก็ตั้งแต่30ถึง39นะครับตั้งแต่30 31 32 33 34 35 36 37 38 39ก็ตัดมาเหลือ4คู่นะครับก็มี38 37 36แล้วก็32ก็ตัดเหลือน้อยชุดลงไปก็ไปที่37แล้วก็32ก็เป็นแนวทางหวยลาวชุด2ตัว ประจำงวดวันที่ 4/7/68 นะครับต่อไปก็เป็นหลัก6ก็ไล่ตั้งแต่60ถึง69นะครับ60 61 62 63 64 65 66 67 68 69ก็ตัดมาเหลือ3คู่ชุดคือ68 67 61นะครับ ก็ชุดเดียวไปที่เลขพี่น้องนะครับก็ไปที่ คู่ชุด67นะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็จะจับเป็น คู่ชุด 3 ตัวตามตารางตัวเลขนะครับ ก็จะมี 4 คู่ชุดสำหรับแนวทาง หวยลาวชุด 3 ตัว ก็มี 261 837 803 แล้วก็ 602 วันที่ 4/7/68 ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ก็ เน้นไปที่คู่ชุด 261 แล้วก็ 803 ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นทางช่อง YouTube วันพารวยก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ก็สามารถรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางก็เป็นสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ก็ไปที่ช่อง YouTube วีพารวยนะครับวีพารวยก็คำนวณ สูตรสลากกินแบ่งรัฐบาลในส่วนต่างๆ ก็เข้าไปรับชมได้นะครับ ส่วนช่อง one พารวยตรงนี้ก็ลงแนวทางหวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนา ต่อไปก็เป็นหวยลาวชุด 4 ตัวก็จะมี 4 คู่ชุดดังนี้คือ 3261 6837 0803 3602หวยลาวชุด 4 ตัวก็เน้นไปที่คู่ชุด 6837 แล้วก็ 0803 ก็เป็นแนวทางชุด 4 ตัวนะครับ ประจำงวดวันที่ 4/7/68 ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข หวยลาวพัฒนานะครับ ก็ลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็เข้ามารับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube วันพารวยตรงนี้นะครับ สำหรับแนวทางต่างๆ ก็คิดคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี เช่นเคยขอบคุณทุกคนและก็สวัสดีครับ